มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับ วันนี้เรามาเก็บรองเท้าบูทกันครับ กับ Winter Project ที่จะมาทุกๆเช้าเลย เรามาดูรายละเอียดของโปรเจกต์กันครับ สายรายงานมาว่าครับ มีกล่องของเราซ่อนอยู่นะครับ ที่สวนพฤกษศาสตร์ครับ ทางตอนใต้ของ Capital เราต้องรีบไปจัดการครับBotanical Garden ครับ สวนพฤกษศาสตร์ครับ จะอยู่ทางตอนใต้ของ Capital เหรอ ข้อมูลเรามีเท่านี้ เปิดแผนที่ขึ้นมาไปในส่วนของด่าน Capital Building ครับ ทางตอนใต้ น่าจะมีบริเวณ 2 บริเวณครับที่เป็นสวน เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็fast travel ไปเลย แม่ช่วงนี้โปรเจกต์มาแต่เช้าจริงๆ วันละรอบวันละรอบทำทีเดียวจบซะดีกว่าไหม ไปทำอย่างอื่นก่อน แม่ไม่เป็นไรครับเพื่อนน้องๆทำให้ดู เมื่อเรามาถึง Capital Building แล้วครับ ไปเลยครับ ยาวๆ เดินตรงไปอย่างเดียว ด่านเราไม่ต้องเข้าครับ อ้าวศัตรูมาแล้วไม่สนครับ โอ้โห8ตัวไม่สู้ดีกว่า ไปเลย สังเกตอาคารรูปโดมนะครับ ทางขวามือของวิดีโอนี้นะครับ เห็นไหมครับ อาคารนี้แหละครับ ลองแวะไปดูสักหน่อยก่อน ถ้าจะให้แน่นอนต้องหาชื่ออาคารให้น้องๆได้ดูกันก่อนครับ โอเคเจอแล้ว Botanic Garden ครับ ไปเข้าไปด้านในครับ ตรงนี้มีต้นคริสต์มาสอยู่หนึ่งต้นนะครับ ไม่ได้แวะมานานแล้ว ตั้งแต่เก็บ HHD นะครับเฉดเลเวลนู่นนานมาก เจอต้นคริสต์มาสแล้ว แล้วตรงไหนอะโอ้โห งูฉกตายแล้ว Interact ครับ Supply Stash มาเรียบร้อยอีกหนึ่งกล่องครับ เก็บสิ เสร็จแล้วก็ Donate ครับ เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็ทำการ Donate หรือบริจาคได้เลยครับ Supply Stash บริจาคครับ เรียบร้อย โปรเจกต์ Finish Santa Boots ของใหม่หรือของเก่า ต้องดูก่อนครับ ใกล้ครบชุดกันแล้วละสิ ขออนุญาตเปิดดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีแจ้งเตือนว่ามีของใหม่ สงสัยจะซ้ำนะสำหรับผมเองมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบอีกนิดนึงครับ เผื่อเกมมีผิดพลาดอะไร ดูสักหน่อยครับไม่มีโอเค งั้นแสดงว่าเป็นรองเท้าคู่เดิมครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็จะเป็นคู่ใหม่ เปิดให้ดูกันใกล้ๆดีกว่านะก็สวยดีนะครับ โอ้โห ที่รัดข้อเท้านี้ยังใหญ่โตมาก เรียบร้อยไปอีกหนึ่งชิ้นครับสำหรับชุดซานตาคลอส จบไปกับอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำโปรเจกต์ถัดไปเอ๊ะเบรกก่อน โปรเจกต์ถัดไปโอ้โหรออีก23ชั่วโมงครับสรุปว่าโปรเจกต์มาวันต่อวันทุกๆเช้า โอเค รอกันไปครับเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดี